กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ใหม่เช่นเคยนะตอนนี้นะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับอยู่ผมใหม่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น mod มินิเกม Lucky Block กันนะครับใครที่แบบว่าเดินไปถึงเส้นชัยก่อนเป็นผู้ชนะไงตอนนี้อยู่ผมวิทย์แล้วก็พี่แฟกนะครับผม ตอนนี้เรามี Lucky Block พิเศษไปด้วยนะ
ครับ
Lucky Block เขาเรียกว่าอะไร Super Lucky Block ไงเห็นว่ามีตัว S ก็คือซูเปอร์ไงแฟกเข้าใจไหม ครับ
เข้าใจครับ
ง่ายๆเลยเว้ยคือใครไปถึงก่อนชนะเว้ยเข้าใจไหมวิทย์น้องในกล่องนี่เราก็ได้เตรียมของนะพวกบล็อกไว้แล้วนะสามารถปีนข้ามไปหาเพื่อนได้แล้วก็นมนะเพื่อนล้างสถานะทุกคนเอานมไปเยอะๆได้แหละดีที่สุดละ
เข้าใจครับ
หลักการง่ายๆทุกคนใครไปถึงก่อนก็ชนะนี่อย่างที่ย้ำบอกกันไปเลยนะเริ่มเลยไหม เข้าใจง่ายๆนะหลักการง่ายๆแกล้งเพื่อนได้นะบอกก่อนเลยงั้นก็ไปละอันแรกก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ย
เริ่มเลย
เฮ้ยคิโก
เฮ้ยเฮ้ยบ๊อบไอ้สัส
ไม่รู้โอ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไป
เอ้ยทางกูเละเลย ทำไมเปิดมาก็ดีเลย
เอากูตกอีก
ไม่ต้องแกล้งกันก็ได้นะเอาจริง แค่นี้ก็แบบเละแล้วอ่ะ
กูเปิด
มันต้องเปิดต่อเลยเหรอ
ไอ้แฟก เอาแบบตอนเลยแฟกไปไหนแล้ววะ
<laughs>
ที่ถ้าโบล็อกมา
ลงไป โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้แฟกไปไหนแล้ววะ
อะไรหล่น เอ้ยใครยิง
อยู่ข้างล่างเนี่ยต่อบล็อกอยู่เนี่ย
<laughs> หล่นแต่ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกูเปิดมา lucky block อย่างเหี้ยเลย
เออ
เฮ้ย
เปิดได้แล้วเปิดเต็มเลย
ช่วยกูช่วยกูช่วยกูก่อน
ไอ้กูช่วยไงอะเดี๋ยวก่อน กูต้องล้อม lucky block ก่อนเดี๋ยว lucky block กูร่วงไอ้เหี้ย อันนี้ได้ละ เอ้ยกูได้ pickaxe อะไรมาวะ โอ้โห
มันจะบินไปไหนของมันวะไอ้แก๊ส
pickaxe ค่อนข้างเก่งเลยอะเสียงเกมแม่งดังจังวะเดี๋ยวขออนุญาตหรี่เสียงนิดนึงนะทุกคน
เฮ้ย
มา
อะไร
ไม่ สมดวง
เฮ้ย ไหนสุ่มดูนะมึงสุ่มดิ
อย่าไปใกล้กู วะ
เอากินนมมันไม่ดับไฟเหรอ
โอ
ไม่ดับไอสัตว์นี่ดมระดับไฟ
้
แล้วทำไมมึงเจอซอมบี้เจอเต็มไปหมดเลยวะ
เฮ้ยบล็อกหมด
ไอ้เหี้ยบ๊อบเต็มพื้นเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูได้ชุดเกราะเพชรเร็วชนะละ
เฮ้ยมีบล็อกอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวครับครับ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแบกทำเหี้ยอะไร
โอ้ยเสียงดวงรอบสองว่ะ
ครับครับ
เฮ้ย
ไอ้แบกบล็อกหมดเหรอ
วันนี้ดวงมาอยู่ วันนี้ดวงมา
เออบล็อกหมดดีเรียบร้อย
ทับคิว
ในกล่องก็มีไม่ใช่
ไอ้แบกไอ้แบกไอ้เหี้ยมึงมีดาบมาจากไหนวะน่ะไอ้เหี้ยดาบมันเลอะเลยไอ้เหี้ย โอเคทุกคนมาต่อฮะเมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุใช่ไหม ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยแม่งไอ้เหี้ยแบกเปิดได้ระเบิดไอ้เหี้ยเปิดได้ระเบิด
ได้เลย ปุ่มบัม
ยังไม่ทันไปไหนเลยเพิ่งเริ่มเลย
ระเบิดคู่
เพิ่งเริ่มทุกคนไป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 กันต่อครับทุกคนผมนำแล้วเฮ้ยได้ stick หมายความว่าไงวะไม้ stick ไอ้เหี้ยใครเขาตั้งบันไดยังโง่อย่างงี้ไว้สัตว์
ในกูใน
กูขึ้นไม่ได้
ไม่ทาง มันระเบิดขนาดนี้วะ
ก็มึงต้องเห็นอะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้กูขึ้นไม่ได้กูต่อบล็อกเลยกูไม่ขึ้นแล้วบันไดอะ
รอด้วยพี่วัน
เฮ้ยไม่รอเฮ้ยได้อะไรมา
เฮ้ย
แต่ว่า
รอดูเลย
ขุดได้เลย
ต้องวางอะไรไปอะกระดาษเหรอ
รอดูเลย
แล้วไป
ใช่แล้วโอ้
เฮ้ยขาค้างวะ
เอ้ยนิวเคลียร์
ไอ้สัตว์อยู่ดีแบบอยู่ดีตัวกูหายเหี้ยอะไรวะ
โอ้ย หายทุกอย่างบันไดก็ ไอ้เหี้ยกูหล่น
<laughs> อะไรวะ
เดินโง
เฮ้ย่ ไอสัตว์ได้แต่ pickaxe ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ยแฟก
ว่า
45,000 damage ว่ะเฮีย
เฮ้ยไปไหน NPC NPC
เฮ้ยธนูกูล่วงไปแล้ว
อย่าตาย
อย่างนี้ต้อง
ทับคิวแม่งก่อน
ได้ อย่างนี้ต้องได้เลย
อย่าตายอย่าตาย NPC อย่าตาย
เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย <laughs>
อย่างนี้ต้องตี อย่างนี้ต้องตีเฮ้ยไม่ตายไอสัตว์อมตะ
เข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป
กลับบ้านก่อนเลยเดี๋ยวกูตายขี้เกียจเฮ้ย
อยู่นี่ก่อนนะจ๊ะลูกเดี๋ยวป้ามา
อย่างนี้ต้อง ทำการ ได้
อย่า เฮ้ย ไอ้แฟก
อะไอ้ได้อะไรวะ ได้คาวาอี้แอปเปิล
เอ๊ะ
what the fuck
อะไรคือคาวิแอปเปิลวะ
ลองกินดูดิ
เอออะไรคือคาวาอี้
อะไร
คาวา
แอปเปิล
คือคาวิแอปเปิลวะ
อี้แอปเปิล โอ้
อุ้ยอะไรเนี่ย
แม่งบวก stat เป็นล้านเลย
เฮ้ยกูได้ lucky ว่ะ lucky บวกเฮ้ยไอวิทฮะเฮียอะไรอะ น้องปลาไม่ถึงไอ้เฮีย เฮ้ย
อะไรจะทำอะไรมึง
อะไรอะคือ lucky บวกล้านวะอุ้ย sharpness เฮียอะไรเลยกูเต็มไปหมดเลยเฮ้ย
เขี่ยกูหมดแล้วของเต็มตัวเลย
<laughs> เดี๋ยวทิ้งก่อนไอ้เหี้ยของมันเยอะไปหมดเลยวะ
ฮึบ
<laughs> กูเห็นได้แต่ทำเหี้ยอะไรอะกูทิ้งก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยทำไมเราบินได้
ฮะ
เฮ้ย
ทำไมมึงอยู่ได้วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีแต่ของดีกันแล้วมีกูคนเดียว
ลองตีเราดิ
เฮ้ยอย่าดิอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู
ไอ้เหี้ย แม่งเหรอ ไอ้เหี้ย กูเห็นเลยเหี้ยแม่งบินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่
มันไม่เปิดแล้วมั้งลักกี้บ็อกไอ้
ไอ้กูอาจจะไม่ได้เปิดแล้วคิดว่าอาจจะได้เปิดคนก่อนไอ้แบกได้โปรดแบกได้โปรด ไอ้แบกไม่สนุกแบกไม่สนุกแล้วโอเคไหม
โนเอาของไปของมันแล้ว โอเคโอเคเป็น Netherite เอาตกเอามันยังไม่ตกเว้ย
ไอ้สนุก
อ๋อ
ไปแล้วไอ้น้องไอ้น้องไป
อะไรวะ
แล้วมันจะตายยังไงวะไอ้เหี้ยแบกอะ
แล้ว
อย่าลืมครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราคืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ย lucky block เซียนไอ้อ่ะแบ่งให้เอาไป
อย่าลืมนะครับ
เฮ้ยใจดีเออเดี๋ยวไอ้แฟกรอดูตัวนี้เลยมึงรอดูกูเปิดเลยโอเคไหม
เนี่ยเราลองตีเราดิเนี่ยเราไม่ได้เป็นอมตะเห็นไหมตีได้
ไอ้เหี้ยทำไมมันตีแล้วสะท้อนกูอะ
เอ้า ไอ้เหี้ยกูโดนลาวา
เฮ้ยคืออะไรวะ ไอ้แฟกมึงลองกินอันนี้ดูดินี่ item ดี item ดีนี่
โอเคกูไปละ เอ้า
กินเลย <chuckles> กินนมต่อเลยเนาะ
โอ้ย สุ่มของนี่ไงของดีไง ไปกันต่อเฮ้ยสุ่มของอีกแล้วเฮ้ย
ไม่ได้อะไรเลยวะ
สุ่มเหี้ยอะไรเลยสุ่มเหี้ยอะไรรัวๆแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแอปเปิลแอปเมื่อกี้ไอ้ใหม่สุ่มในแอปเปิลนี่ว่ะ
เฮ้ย
เอา <chuckles>
ระเบิดตูมตามเลย
เฮ้ย เขามีแอปเปิลตกเต็มเลยเก็บก่อนแต่มันได้
เฮ้ยเหี้ยนี่แบบกูมาขัดเสียงทีวีใครวะไอ้เหี้ยเฮ้ยได้อะไรมาเฮ้ยได้เหี้ยแต่ละอย่าง
นู
เฮ้ย อะไรคือแอปเปิลอะ
เฮ้ยเขามีแอปเปิลเราอย่านะ
โอ้
ไม่ใช่มันคือ dream apple อะ อะไรอะ
ของขวัญ
กินไปอ๋อมันลอยได้เหรอทิ้งไม่เอาของโกนอเราไม่เล่นนอแบบนั้นอะ แต่บินได้ก็เอา <laughs> เพื่อความรวดเร็ว
ขี้โกง
อันนี้คืออะไรเนี่ยใส่เข้าไปดิโอ้ยระเบิดอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย <laughs> ทุกอย่างระเบิดแบบอะไรวะอยู่ๆก็ค้างเอ้ยเหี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 ้ยเออ
ไอ้ เออ
<chuckles>
Creeper Charge โอ้อะไร
ไอ้เหี้ยแล้วกูมาเกิดสถานที่แรกเลยหมายความว่ายังไงวะ แล้วกี่บอกกูหายไปเป็น10อะกูพูดแค่นั้นแหละ
กูมองเอ้ยไอ้เหี้ยมันเปิด lucky block กู <laughs> มันเปิด lucky block กู
เฮ้ยใครเอ้ย error 404เฮ้ย คืออะไรอะเฮ้ยผี มันเคยรู้จักไหม303อะเอเดตี้303อะ
ไม่รู้ อ๋อจำได้จำได้
อันนี้คืออะไรเนี่ย lucky เอ้ยโห damage 9กระจอกจังเลยเฮ้ยใคร เฮ้ยไอ้แฟก
หือ
อะไรนี่ เฮ้ยซุปเปอร์เกาะว่ะกูได้มาละ
<chuckles> ตีก็คือสะท้อนกลับตายเลยอะ
ซุปเปอร์เกาะ ซุปเปอร์เกาะ เฮ้ยมึงเปิด time set ได้เยี่ยมมืดชิบหายเลย
อืม เรียบร้อยจ้า
เปิดกล่องมาโอ้โหกูได้ enchant
กูไม่มีลูกธนูอีกแล้วเชี่ย
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยอย่างนี้ต้องเสก
เฮ้ยยีโกง
อย่างนี้ต้องเสก ทำไมกูไม่เห็นได้ธนูโอ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยอู้อู้ก็กรีดเต็มเลย ไอ้น้อง
นี่จะตีตายเลยแต่ ไอ้กูอย่างนี้ต้องรีบเดิน
เห็นประสิทธิภาพแล้วกูไม่กล้าไปหา
ลงไปข้างล่างเลย
เฮ้ยนี่อะไรนี่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรนี่ พูดแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมืดมืดหน้ามืดหน้ามืด
ดาบ damage พัน
ต้องกินนม
ดาบ damage เป็นล้านเลย
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยกูตกเอง
โอ้โหชุดเกราะแม่งบวกเลือด7,000กว่ามัน
ไปหาเขาแต่กูตายเองไอ้
อะไรคือบวกเลข7,000 กว่าวะไอ้กูอยากลดไอ้แฟนทำไมมึง
แบบ
error เต็มตัวเลยวะหรือว่ามึงเป็นอมตะวะแบบยืนใกล้ๆกูแล้วมึงก็เป็นเฮ้ย
ไม่
ไม่มันเป็นเอฟเฟกต์ธนูว่า
เฮ้ย
ชุดเกราะ
เฮ้ย
ชุดเกราะเราเป็นล้านเลยใหม่
ใช่เออ
เนี่ยชุดเกราะเนี่ยเอาไปดูไปเนี่ย
เดี๋ยวมาดูดิ
เนี่ยเห็นว่าวางอยู่เนี่ยบนหยักใยเนี่ย
อะไร คือ error วะ
มองไม่เห็นเลยเลย
เก็บดูอะ
หรือว่าเป็นไอ้นี่วะที่ชุดเกราะไอ้เหี้ยมึงเอาออกดิไอ้อยากใหญ่น่ะ
มันเป็น ตีไม่ได้วะ
ใช้ดาบตีเลย
ต้องใช้ดาบนี่คลาสสิกไง
ดูชุดเกราะแม่งดูเกราะมันดิ
โอ้โห อะไรกันนี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดาบดูดาบดูดาบพี่ด้วยเอาไป
เฮ้ยปืนเฮ้ยปืน
เอาเข้าตัวเข้าตัวไป
เฮ้ยปืนปืนกูปืนกู เอ้ายิงไงวะ
อะไร
ยิงไม่ได้เลยไอ้เหี้ยปืนปลอมเหรอไอ้เหี้ยไอ้ฟิกมันจะไปถึงที่ใช้ได้ดีกว่าไอ้เหี้ยต้องรีบ
ไอ้ หมูเราไม่เปิดของเลย
อย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้อง
มีของดีแต่ไม่เปิดไอ้เหี้ย
อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้องไว อย่างนี้ต้องไวแต่อย่างนี้ต้องไวกูไปแล้วกูขึ้นละกูขึ้นละกูขึ้นละ
ตับคิวมาดิ เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยมันไปแล้ว
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วอย่างนี้กูต้องวิน กูมาละ
เอ๊ะแล้วกูมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นรูได้เนี่ยไป
ไอ้กูจบแล้วไอ้น้องนี่ไงยูวินไอ้เหี้ยกู
เออเอาไอ้
เฮ้ยใครเขาได้แขนไว้
กูได้
จองจริงอะจองจริง
เฮ้ย นี่ไง
เอา เอ้ย กูโดนแกล้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาชนะหมดแล้วนะวินเหลือวิทคนเดียวตอนเนี้ย
ไม่ใช่เหรอ
เหลือวิทคนเดียวแล้วแน่จริงก็วิ่งมาดิ
โอ้ย
<laughs> แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
เอ้ยมี
อ
Lucky Block Ranger มันความว่ายังไงวะ
ย่างนี้ต้องได้เลย
เราจะมาใกล้ทำไมเล่า
<laughs> อย่างนี้ต้องดักจุดเกิดเอ้ย
ลงไปเลย
แค่นั้นแหละกูเข้ามาแล้วมากูเข้ามาแล้วเนี่ย
เอ๋
กูเข้ามาแล้วมึง
ให้พี่ได้แลกของก่อน
กูชิดมุมเลยเอ้ยไม่เอาไม่ได้ดิกู TPO
เอ้ยกูยังไม่มีอะไรเลยมึงดูตัวกูดีเดียวเฮ้ยกูสู้กับใครอะไร
อ้าว
พร้อมยัง
อ่ะ
สู้เราได้มะ
พร้อมยังเร็ว เอ้ยมากูอยู่มุมนู้นนะกูอยู่มุมนี้เลยอะ
โอเคโอเคโอเค
เออกูอยู่มุมนี้กูอยู่มุมนี้ไอ้วิทย์ไปไหนอะ
ก็อยู่กับมึงเนี่ย
โอเคมาพร้อมยังพร้อมยังหนึ่งสองสามไปกูมาละปั๊มปั๊ม
เอ้ยกูไม่มีอะไรเลยทำไมต้องเป็นกู
เอ้า ชนะเฉยเลย
เอ้าแล้วทำไมกูถูกวะมาข้างนอกอะ
กูยังไม่มีอะไรเลย
ไอ้ทำไมไอ้แบบมึงขี้โกงอะ
โกหกอะไร
<laughs>
ไอ้โถไม่โคตรโอพีเลย
จบแล้วอะไรวะ
มาดิมาติมา
จบเร็ว ทุกอย่างจบเร็ว
ตายวะ
กูเกมหมดอีกทีมันไม่ตาย
โอ้โห
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันแล้วนะครับใครที่ชอบมินิเกมแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ให้ผม3คนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามผม3คนกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับผม
รอกูด้วย
ไปครับ
ไม่รอแล้วนะไปแล้ว